สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิรุณกันนะครับ และวันนี้ Vlog นะครับ เป็น Vlog special มาก ๆ เราจะพาไปบุกร้านใหม่ฮะ นี่ครับ อลังการงานสร้างแดดแรงจริง ๆ นะฮะ Compute and More สาขาที่ สอง ซึ่งเขาจะใช้สาขานี้เป็นสาขาหลักแล้ว แน่นอนหลาย ๆ คนรู้จัก Compute and More กันเป็นอย่างดีนะครับ กับร้านคอมพิวเตอร์ ชื่อดังอายุอานามหลายสิบปีเลยนะครับ สาขาที่ หนึ่ง อยู่ที่พาราเดียมไอทีประตูน้ำใช่ไหม ซึ่งครั้งแรกสุดเลยเนี่ยเริ่มจากตัวพันทิปก่อนแล้วก็มาพาราเดียม การสาขานั้นยังมีอยู่ตามปกตินะครับ และสาขานี้เขาจะใช้เป็นสำนักงานใหญ่ แต่เราไม่ใช่แค่จะมาที่ร้านคอมแบบดูทั่วไปวันนี้ฮะเราจะมาท้าทายร้าน Compute and More กัน ให้เขาจัดสเปคใน ห้า นาทีกับ สาม สเปคนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงบหลักหมื่นต้นๆ สามหมื่น และไม่จำกัด เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศภายในร้านกันก่อน ร้านเขาก็จะอยู่บริเวณพระราม ห้า นครอินทร์นะครับ เดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกอยู่ก่อนโรงเรียนเด่นล่าใกล้ๆตรงแถวแถวราชพฤกษ์มีแผนที่ขึ้นให้ดู เดินทางมาสะดวกว่าง่าย ๆ คืออยู่ทางเข้าวัดสิงห์นั่นเองนะฮะ นี่ฮะตัวร้านก็ค่อนข้างที่จะอลังการมากอย่างวันนี้ ก็เป็นวันนะครับที่เขาเปิดมาเป็นวันแรกเลยนะครับ เปิดตัวกันค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ แต่ว่าผมมาช่วงสายแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆเขาก็กลับกันหมดแล้วนะครับ แต่ดีฮะเราจะได้ดูกันได้อย่างเต็มที่นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับว่ามีอะไรกันบ้างกับ Compute and More สาขาใหญ่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Compute and More สาขาใหญ่ นครอินทร์พระราม ห้า แล้วนะครับ เข้ามาก็เฮ้ยบรรยากาศดีนะ เหมือนคาเฟ่มากกว่าร้านคอมไหมฮะธีมก็จะเป็นแบบอารมณ์ไม้ๆแบบนี้นะครับ สินค้าบอกได้เลยว่าเยอะมาก ด้านนี้ก็ เอ็ม เอส ไอ ครับ เป็น Experience Zone นะครับ ซึ่งทาง Compute and More เนี่ยบอกได้เลยว่า ตั้งใจทำมาก ทุกเครื่องคุณสามารถลองได้จริงนะครับ เอาคีย์บอร์ดเอาเมาส์มาเสียบมาลองมากดมาจิ้มได้ เอาโปรแกรมมาลงมาลองมาทดสอบได้นะครับ แล้วก็แน่นอนนี่คือเซต เอ็ม เอส ไอ ตรงนี้มีให้ดูกันพร้อมโปรโมชั่นด้วยนะฮะนี่อยู่ตรงนี้เลย ส่วนด้านนู้นครับ ด้านนี้จะเป็น shelf ของในฝั่งของ เอ เอ็ม ดี ซึ่งตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านด้วยนะ ราคาดีมาก ๆ เลยสำหรับ ซี พี ยู และการ์ดจอในฝั่งของ เอ เอ็ม ดี ครับ ด้านนี้ฮะเป็นในฝั่งของทาง Intel อยู่ใกล้กันเลยฮะติดกันเลย Intel เองตอนนี้ Gen สิบสอง นะครับ ก็มีมาวางจำหน่ายกันครบถ้วนเลย Cooling นะครับ ด้านบนเป็น Enermax นะครับ นี่ฮะสามตอน สอง ตอน แล้วก็ซิงลมนะครับ ส่วนด้านล่างก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่ต้องบอกว่าขายดิบขายดีมาก ๆ อย่างตัว Arctic นั่นเองนะครับ นี่ฮะ sink ลมเอยชุดน้ำเอยอะไรเอยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว Antec นะครับ มาโชว์กันอย่างเท่ๆเลยนะ Antec ก็หลากหลายแต่เขาจะเด่นในเรื่องของเคสนะครับ และในฝั่งของตัว power supply ที่ขายดีมากอย่างซีรีส์ Atom แบบนี้เป็นต้น ด้านนี้ก็จะเป็นในฝั่งของ HyperX นะครับ Thermaltake และ Alienware นั่นเองนะครับ ด้านนี้เป็น Thermaltake นะครับ Experience Zone และที่สำคัญที่สุดมีสีให้เลือกตรงนี้ หลายๆคนอาจจะงงว่าคืออะไร เอ๊ะนี่มันอะไรอะ่ะทำไมมีสีเหมือนทำสีรถเลย อันนี้คือเก้าอี้ฮะ เก้าอี้ของ Thermaltake ในซีรีส์ Argent อี เจ็ดร้อย แต่ละสีเป็นแบบแคตตาล็อกสีมาแบบนี้เลย ซึ่งเพื่อนๆสามารถมาหาซื้อได้หรือจะมาลองสีตัวจริงดูก่อนได้ และมีสินค้าจริงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความร่วมมือกับ Thermaltake แล้วก็ Studio นะครับ เอฟ เอ Porsche นั่นเองนะครับ สวยมาก System ก็มีให้ลองกันด้านหลัง ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นในฝั่งของนี่เลยฮะ Corsair นะครับ และ Aorus นะฮะมารวมกันตรงนี้เป็นตัวคีย์บอร์ด Corsair แบบนี้นะครับ กดจริงใช้จริงได้จริงนะครับ สามารถมาลองได้ปรับไฟได้ใครที่ติดขัดตรงไหน หรืออยากจะมาลองสินค้าก่อนที่จะซื้อจริง จิ้มตรงนี้เสียบตรงนี้ลองตรงนี้เข้าซอฟต์แวร์ ไอ คิว อะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ ด้านหลังเองก็จะมีในฝั่งของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Galax ที่เป็นตัวการ์ดจอนะครับ Corsair Aorus เอ็ม เอส ไอ และ อาร์ โอ จี นะครับ และในฝั่งด้านนี้ต้องบอกว่าเด็ดมากๆ นี่คือชุด Evangelion E-Project นะครับ จากทาง อาร์ โอ จี นั่นเองมากันในแบบเต็มระบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะ หน้าตาสวยมากๆ gaming gear ก็เด็ดมากเช่นกันนะครับ จะเห็นว่ามี gaming gear ให้ลองกัน ครบ line up กันเลยทีเดียวล่ะนะฮะ และที่สำคัญที่สุดเราเตอร์ตัวใหม่ แมงมุมฮะ โอ้โห ล้อมวงกันเลยทีเดียวเชียว นี่เราเตอร์นะครับของทาง ASUS แจ๋วมากๆ อ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของทางร้านต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ แล้วสินค้าเยอะมากดูอบอุ่นดีนะ บรรยากาศดีทีเดียวเชียว แต่ไม่ใช่แค่นี้ เดี๋ยวเราไปพบกับทีมงานของร้าน Compute and More กัน แล้วเดี๋ยวเรามาท้าจัดสเปคคอมกันนะครับ ว่าเขาจะทำได้หรือไม่ในเวลา ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไป เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของ Compute กันนะครับ สวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีด้วยครับพี่
ครับผม ขอบคุณมาก
สาขาที่สองใช่ไหมครับพี่เป็นสาขาที่เป็นสำนักงานใหญ่
ครับผม
headquarter
ใช่ใช่ ตรงนี้จะเป็น Head Office เป็นหลัก <coughs> เป็นฮาร์ดแวร์ที่ประกอบออกมาให้ลูกค้าได้เห็นได้ลองกันทุกเซตครับ
ครับ อืมเจอบรรยากาศดูอบอุ่นเนาะห้องกว้างขวาง เดินทางง่ายด้วย
ฮะฮะที่จอดรถสะดวกสบายฮะ
ขับรถยนต์มา
ที่จอดรถสะดวกไม่มีปัญหา
ไม่ต้องไปรถติดข้างในเนาะเผื่อใครแบบรีบใช้สินค้า
ใช่
แต่วันนี้เนี่ย นอกเหนือจากที่เรามาดูบรรยากาศร้านเนี่ย วันนี้ผมเขินมากเลยอะที่แรกผมนึกว่าจะให้ทีมงานมาอันนี้พี่เอลงเองเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
ผมเตรียมคอนเซปต์มาวันนี้นะครับ มาให้ทาง Compute เป็น challenge ก็แล้วกัน
ครับผม
ผมจะให้เวลา ห้า นาทีต่อหนึ่งสเปค วันนี้จะจัดสเปคกัน
ครับ
สาม สเปคครับพี่
ได้ครับ
แอบเกรงใจเหมือนกันนะพี่ แต่ได้อยู่นะพี่เนาะ
<laughs> ยินดีครับยินดีครับ
อ่ะ เราจะเริ่มจากตัวสเปคที่ผมเชื่อว่าร้านน่าจะจัดไม่บ่อย นั่นก็คือสเปคในช่วง หนึ่งหมื่น
อือฮึ
บ่อยไหมพี่สเปคนี้
สำหรับผมไม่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 ค่อยแต่ว่าจะมีแอดมินที่คอยตอบคอยอะไรพวกนี้ก็มีมีอยู่ฮะ
ไม่ค่อยใช่ไหมเพราะว่า อ๋อแต่เราเคยคุยกันส่วนใหญ่สเปคก็จะเป็นแบบ สามสี่หมื่นขึ้นไป ห้าหมื่นอะไรอย่างนี้เนาะพี่ไปจนถึงหลักแสน
ครับผม ใช่ครับ
อันดับแรกเราจะมีสเปค หนึ่งหมื่น แล้วก็อันดับที่สองนะครับ จะเป็นสเปคแบบสัก สามหมื่น
อือฮึ
นะประมาณ สามหมื่น แล้วก็อันดับที่สามเนี่ยอันนี้ได้เต็มที่เลยไม่อั้น
ครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าทาง Compute and More เนี่ยจะจัดออกมาในรูปแบบไหน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับ
ครับ
ผมตื่นเต้นมากเลยครับพี่เอ
ผมตื่นเต้นกว่าคนนี้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะพี่เนาะ
<laughs> ครับ
กับอันแรกงบ หนึ่งหมื่น บาท แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้โชว์ให้แฟนๆได้ดูกันนิดนึงเผื่อแฟนๆ Compute and More เห็นตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยใช่ไหมพี่
คือวันนี้เป็นเป็นวันดีนะฮะ วันที่ เก้า เดือน เก้า เป็นเรื่องที่เราเปิดสาขาใหม่ที่เป็น headquarter ที่นี่ เราก็เลยจัดโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะมาก เยอะมาก ลดตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมโอ้
นะฮะ ก็เราจะมีลงในทั้ง Facebook
ครับพี่
เว็บไซต์ทั้งหมดเลยให้ลูกค้าได้ทราบ
ถ้าในเว็บไซต์นี่ถ้าถ้าจะเข้าไปดูราคาแบบ
ง่ายมากเลยฮะ ก็คือเอ่อตรงหน้าใหญ่นะฮะหน้าเพจใหญ่เนี่ย
ครับพี่
มันก็จะมี
อ่าแบนเนอร์
เนี่ยแบนเนอร์แบนเนอร์ตัวเนี้ยเราคลิกเข้าไปเลย
จิ้มเข้าไปเลยอ๋อ
พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็โชว์สินค้าที่จัดโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า ทั้งหมด
โอ
ทั้งหมด้เลยฮะ ทุกแบรนด์จะมีทั้งหมดอยู่
ราคานี่คือลดไปแบบบางอันนี่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ บางตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
โอ้โหแน่นอนว่า
บางตัวเกิน ห้าสิบ ก็มี
สเปคพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ด้วยบางอัน
ได้เลยครับ
<laughs> ราคาดีมากราคาดีมากใครที่ตอนนี้อยากจะซื้อเนี่ยก็มาลองดูกันได้เนาะมีโปรโมชั่นทั้งการ์ดจอ
ครับ
ซี พี ยู ทุกอุปกรณ์เลยก็ว่าได้
ครับผม
อ่ะ
ผมยกตัวอย่างนะฮะ อย่างการ์ดจอ หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที เนี่ยจากราคาละ
ครับ
ห้าหมื่นสามพัน เนี่ย เหลือ สามหมื่นเจ็ดพัน
อันนี้ไม่เท่าไหร่พี่วันก่อน อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ เก้าสิบ <laughs> อันนั้นคือ โอ้โห แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวหมดเลยดีจริงราคาแบบดุเดือดมากจริงๆสำหรับตอนนั้นไป
ครับผม
Galax ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆเยอะมาก
ฮะ
นะครับ
ใน Facebook ก็มีเช่นเดียวกันฮะ Facebook ก็จะมีไล่เรียงลงมาให้ดูเลย
อ๋อเป็นแบนเนอร์
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูกัน ก็จะเป็นรวมสินค้าทั้งหมด
เหมือนกันกับหน้าเว็บไซต์เลยลิงก์ถึงกันหมด
อืม อ่ะ
ฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าครับพี่ อ่ะ เราเริ่มจับเวลากันแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสเปคที่ทางคอมพิวจัดจะเป็นอย่างไรครับโหไปอย่างไวครับ ซี พี ยู มาแล้วครับ เป็น Ryzen ฮะ Ryzen สาม มีการ์ดจอในตัวครับ เมนบอร์ดโห เอ ห้าสองศูนย์ ครับผม แน่นอนว่าเข้าคู่กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สองตัวนี้ ฝั่งของ แรมครับ น่าจะใช้เป็น สิบหก กิกะไบต์ บัส สามพันสองร้อย นะฮะ ตอนนี้ฮะ ว้าว มาแล้วฮะ สามชิ้นฮะ ซี พี ยู Mainboard RAM และ Storage ดูเหมือนว่าเซตนี้จะใช้เป็น การ์ดจอ On Board นั่นเอง เอส เอส ดี ครับ ความจุเราจะได้สักเท่าไหร่กันในงบนี้นะฮะ อ่า ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นั่นเอง เวลาผ่านไปแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง นาที ตอนนี้ผ่านสเปคนี้ไปได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถือว่าไวมากครับ เคสครับ ยังขาดอีกหนึ่งอย่างคือส่วนสำคัญนะ นั่นคือตัวจ่ายไฟครับ มาฮะ โอ้
ดูแล้วครับ
เสร็จแล้วใช้เวลาไปทั้งสิ้น หนึ่ง นาทีกับอีก สิบเจ็ด วิครับพี่ ทำไมไวจังเลยครับพี่ <laughs> คือต้องบอกว่านี่แหละฮะ คือสเปคในช่วง หนึ่งหมื่น ที่จัดออกมา
คือมันมีบางมันมีบางตัวที่เป็นราคาโปรโมชั่นด้วย
จะ อืม
ราคาโปรเก้าเดือนเก้าด้วย
คือต้องบอกว่าอย่างอย่าง ซี พี ยู นะพี่ ตอนนี้ก็ราคาดี
ครับ
อย่างตัวที่ทางพี่เอเลือกมาก็จะเป็น Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี
ครับ
ก็จะมีเป็น bundle ที่เป็นของแถมด้วย
ใช่ครับ
เป็นตัวน่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใช่ครับ
ของ เอ เอ็ม ดี
ครับ
ส่วนเมนบอร์ดก็จะเป็นตัว เอ ห้าสองศูนย์ แรม สิบหก กิกะไบต์
ครับ
เอส เอส ดี เป็นตัว Hikvision
ครับห้าร้อยสิบสอง
ห้าร้อยสิบสอง ก็ถือว่าความจุใช้ได้
ครับ
เยอะเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเคสอันนี้ราคาดีมาก
ฮะ
เป็นโปรโมชั่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเป็นโปรโมชั่น
ลดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
บาทเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว power supply ห้าร้อย วัตต์
ครับ
อันนี้ในภาพรวมเซตนี้ก็เล่นเกมทำงานพอได้อยู่เริ่มต้น
เล่นเกมฮะพอได้แต่ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับการทำงานเป็นหลักเลย
อืม
หลักๆเลยการทำงานทำงานทั่วไปทำงานเอกสารเล่นอินเทอร์เน็ตทั่วไปผมว่าสเปคเนี้ย
ครับ ดู Netflix อะไรอย่างนี้
เพียงพอเลย
พอเลยสำหรับแบบ ลูกๆหลานๆก็ได้
ใช่ครับ
หรือคนที่ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือราคานี้เราไม่ได้จัดกันแบบเล่นอย่างเดียว เราสามารถซื้อได้จริง
ใช่ครับ
นี่คือจัดจากหน้าเว็บที่คุณสามารถกดซื้อได้เลย
ใช่ครับ
อ่า อันนี้คือเซตที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ทำเวลาไปได้ดีมาก หนึ่งนาทีนิดๆสุดยอดเลยครับพี่เอครับ
ครับ
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งเซตกันดีกว่าครับพี่
ครับ
รอบนี้ สัก สามหมื่น เนาะพี่
ได้ครับ
มาฮะจับเวลาแล้วครับห้านาทีครับกับเซตที่สองงบ สามหมื่น ครับ มา ซี พี ยู มาแล้วฮะหนึ่งตัวครับเป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย ครับ นี่ครับรวดเร็วมากเลยเมนบอร์ด บี ห้าห้าศูนย์ อืม ตัวนี้เป็น Wi-Fi ด้วยนะครับ บี ห้าศูนย์ ของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ในตัว Wi-Fi นะครับราคาดีมากจัดโปรอยู่ด้วย นะฮะอยู่ที่ สี่พัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเมนบอร์ดนะครับตอนนี้ราคาไป หนึ่งหมื่น บาทแล้วเวลาผ่านไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบ วินาทีครับผม การ์ดจอฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ์ดจอจะเป็นอย่างไร ตัวการ์ดจอนะครับดูเหมือนว่า พี เอ จะเลือกใช้เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ Radeon นะฮะ เดี๋ยวดูซิจะใช้เป็นรหัสโมเดลไหนอย่างไรนะครับมาเป็นสีชมพูนะฮะ เพราะเป็นราคาโปรโมชั่นซึ่งโมเดลนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ หกหก ห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทียี่สิบวิครับ แรมฮะ Corsair ใช่ไหมเอ่ยอ่า Corsair ครับสามสิบสองกิกะไบต์ครับ bus สามพันสองร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับตอนนี้หนึ่งนาทีครึ่งผ่านไปนะครับ ราคาจาก สามหมื่น ตอนนี้ ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วผ่านมาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่ฮะ ห้าร้อยกิกะไบต์สำหรับ เอส เอส ดี เป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับณตอนนี้ก็ ต่อเนื่องกันมาแล้วนะครับใกล้จะสมบูรณ์แล้วขาดแค่น่าจะเป็นเคสกับ power supply เนาะ โอ้ นี่ราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับตัวเคสครับผม อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทแล้วตอนนี้ และสุดท้ายน่าจะเป็นที่ power supply นะฮะ power supply มาดูกันว่าเป็นตัวไหนนะครับ เลือกใช้เป็น Enermax นะครับผม ซี พี ยู เป็นบอร์ดแรมการ์ดจอฮะครบแล้วครับพี่ โอ้โห น่าจะครบถ้วนแล้วพี่หยุดเวลาไว้นะฮะถือว่าทำได้ไวมากอันนี้ใช้เวลาไปสองนาทีกับอีกสี่สิบห้าวิ
ครับ
เร็วแบบ เอฟ วัน เลยพี่ <laughs> speed มากนะครับ ราคาจบอยู่ที่ สามหมื่นสามพันนะครับ
ครับ
สามหมื่นสามพัน นะครับตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เอสำหรับสเปค
ตัวนี้เป็นสเปคกลางๆที่ที่จริงๆแล้วเนี่ยใช้งานในการเล่นเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะค่อนข้างดีแล้วก็ ถ้าสเปคนี้ใช้งานในการเล่นเกมค่อนข้างดีแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเรื่องการทำงานหรือการใช้งานทั่วไปนี่ผ่าน
อืม การใช้งานแบบทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงได้
สบายเลยครับ
เล่นเกมได้
สบายเลยครับ
สตรีมมิ่งไลฟ์สด
สบาย
สบายเนาะ
สบายฮะ
แล้วที่สำคัญตอนนี้คือโปรโมชั่นนะฮะ ไม่ว่าจะอย่างเมนบอร์ดเนี่ยผมเห็นว่าราคาดีจริงๆ
ครับ
อย่างตัวนี้ เอ็น เจ็ด บี ห้า ศูนย์
ใช่ฮะเป็นของบริษัท
ซึ่งปกติ เกือบหมื่นนะพี่
ใช่ฮะเจ็ดพันแปดพันกว่าบาท
อัน โอ้โห อันนี้ก็ลดไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วเมนบอร์ดตัวนี้คือเป็นเป็นแบบมินิมอลมากสวยมากจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างตัวเคสเองก็ในทางร้านก็มีทำโปรอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก
ใช่ครับ
power supply อีกอะไรอีก ก็ถือว่าใครที่อยากจะประกอบคอมอย่างอย่างช่วง สามหมื่น ปกติอาจจะต้อง สี่หมื่น เนาะถึงจะได้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ กำเงินมา สี่หมื่น คุณเหลือไปอีก เจ็ดพัน
ครับเอาไว้ไปตกแต่งไปซื้อจอใหญ่ๆอะไรได้เลย
เออ ซื้อจอซื้อเมาส์คีย์บอร์ด gaming gear
ใช่ครับ
ได้ อันนี้ถือว่าเป็นสเปคที่ดี แล้วก็ที่สำคัญย้ำกันอีกทีก็คือเซตนี้ซื้อได้จริง
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าสั่งผ่านทางร้านทางร้านประกอบให้ฟรีเลยใช่ไหมครับพี่
เรียบร้อยเลยฮะประกอบให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะฮะการประกอบของเราเนี่ยเราใช้ของใหม่ทุกชิ้น
ครับ อ่า
แล้วเรามีการอาจจะ inbox Facebook เข้ามามาคุยกันแล้วก็จะถ่ายรูปให้ดูเลยว่า
ครับ อ๋อ
ตัวนี้นะสินค้าตัวนี้เป็นยังไงแล้วเราจะรายงานทุกสถานะประกอบเสร็จแล้วกำลังเป็นยังไง
มีอัปเดต
ใช่ครับจะมีการคุยพูดคุยกันตลอด
มีอัปเดตตลอด อ
ลูกค้าอยากืจะให้แต่งสายไหมจะทำอะไรติดพัดลมตรงไหน
ม คือบางทีเราดูสเปคนี้บางที เอ๊ะดูแล้ว ซี พี ยู เราอาจไปตัดต่อ อาจจะแนะนำเป็น cooling เพิ่ม
ใช่ครับ
หรือว่า power supply ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนการ์ดจอเป็นตัวนี้อาจจะต้องอัปเดตอะไรอย่างนี้ทางร้านมีแนะนำให้แต่
ใช่ครับ ใช่ครับบางครั้งเนี่ยพัดลมเนี่ยจะให้พัดลมมาไม่เต็มเราก็เอาถามจะถามว่าเอาจะเพิ่มไหมประกอบประกอบมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยจะเพิ่มไหมตรงนี้เออเท่าไหร่ยังไง
อื ม บางทีมีแค่ข้างหลังตัวเดียว
ใช่
บางทีมันไม่ครบลูปอะใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
ก็จริงๆทางร้านก็มีนอกเหนือจากที่เราเห็นกันเนี่ย ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะเลย
เยอะฮะเยอะเยอะมาก
ไม่ว่าจะตัวเริ่มต้นตัวกลางหรือตัว high-end
ใช่ครับคือเราเราเราเวลาเราขายขายสินค้าคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งให้กับลูกค้าเนี่ย
นะครับ ครับพี่
ผมจะผมจะบอกแอดมินไว้บอกลูกน้องไว้ว่าจัดอุปกรณ์ที่ดีไปบางตัวไหนเนี่ยบางตัวเนี่ยถ้าดีกว่าหรือมีโปรโมชั่นให้เสนอลูกค้า
อืม อื
ให้เสนอลูกค้าให้บอกแล้วถ้าเกิดเป็นสเปคกลางถึงใหญ่เนี่ย
ม ครับพี่
ผมจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยมัน match กันไหม
อ่า
คือเราจะไม่ทิ้งเราจะคอยดูคอยอะไรนั้นตลอด
บางทีอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะบิดได้ หรืออาจจะตัวนั้นเพิ่มอีกนิดนึง
ใช่
หรือตัวนี้
ใช่ให้มันดีกว่าอย่างอย่างปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับเวลาลูกค้าเอาสเปคมาเนี่ยบางทีบอกเป็น
ครับพี่
Gen สี่
อืม
รองรับ เอ็ม คือ Gen สี่ นะครับแต่
อ๋อ
สเปคของเขาบางทีเขาเสนอมาเนี่ยมันเป็น Gen สาม
อ๋อ เหมือนบางทีลูกค้าอาจจะยังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้ว่ามีตัวนี้อยู่
ใช่ เนี่ยเทคนิคนิดเดียวของทุกอย่างคุณเร็วหมดแต่คุณไปใช้ Gen สาม
อาจจะวิ่งไม่เต็ม
ใช่
อืม
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ก็ใส่ใจ
ครับครับต้องดู
เหมือนกันนะครับเป็นแค่บางอย่างเราอาจจะไม่รู้แต่ทางร้านก็มีแนะนำให้
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วสองสเปคนะครับ ถือว่า น่าสนใจทีเดียวกับทั้งราคาและเรื่องของประสิทธิภาพที่ได้จากสเปคทั้งคู่เลยนะครับซื้อได้จริงนะที่สำคัญที่สุดเลยมีโปรโมชั่นดีๆมากและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับยังเหลืออีกหนึ่งสเปคครับพี่
ครับ
ถึงเซตที่ ไม่อั้นเลยพี่
ครับ
เดี๋ยวจะรบกวนพี่เอจัดนิดนึงว่ายังไงดี
ได้ครับ
แบบไหนยังไงดี
ผมก็มีในใจไว้ให้คุณบิ๊กอยู่แล้วนะ
ครับพี่
ให้แอดบิ๊กอยู่แล้วว่าสเปคไหน
ครับ
ครับผม โอเคครับ ไปดูของจริงเลยดีกว่า
ไปไหมพี่
ครับ
อย่าบอกนะว่าเป็นข้างหน้าพี่โหชอบมากเลยอ่ะโหพี่เอยิ้มแบบนี้
เชิญ เชิญเลยครับ
โอ้โห ครับพี่เครื่องไหนยังไงดี
นี่เลยฮะอันนี้
อ๋อ เมื่อกี้แอบดูแล้ว ตัวนี้เลย
เซตนี้เลยครับ
โอ้โห อ่ะเราเราหยุดเวลาเลยก็แล้วกันนะ <laughs> เซตนี้อีวาเกเลียนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมเห็นกระแสก่อนหน้านี้คือแรงมากแต่แต่มันจะมีอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าของไม่ครบ
อือฮึ
ตอนตอนนี้ครบหรือยังครับพี่ตัวสินค้า
ผมของผมนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อ๋อนี่แบบที่เราเห็นกันตรงนี้
ใช่ครับ
มีทุกอย่าง
ทุกอย่างของอีวาทั้งหมดเลย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่าครับพี่ อันนี้คือร้านประกอบเองด้วย
ใช่ครับ
นี่ไปสเปคอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ซี พี ยู Core ไอ เก้า
ใช่ครับ
เมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ เป็น Hero นะครับตัวการ์ดจอเป็น
ใช่ครับ
Evangelion
ใช่ครับ
เมนบอร์ด อี วา
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเคสนะฮะเป็นตัว Helios อี วา
ครับผม
โอ้ มี Gaming Gear
ใช่ครับคีย์บอร์ดเมาส์ หูฟัง
คือบางทีเนี่ยเราไปซื้อบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ครบเนาะแต่มาที่นี่เราเราได้ แบบนี้กลับไปเลยแล้วก็ทางร้านประกอบให้ด้วยหูฟังครบเมาส์คีย์บอร์ดเครื่อง
ครับ
โหเรียกว่าสวยงามมากๆตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองแสนไหมพี่
เอ่อสองแสนกว่าสองแสนกว่าตัวนี้อีวาตัวนี้มันเป็น
สองแสนกว่า
Limited Edition นะฮะ
อืมคือหมายความว่ามีจำกัด
ใช่ครับมีจำนวนจำกัด
อารมณ์คล้ายๆก่อนหน้านี้จะมีกันดั้มใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับอารมณ์เดียวกัน
อ๋อ ตัวนี้ก็สวยมากสำหรับแฟนแฟน อี วา ผมว่าบางคนอาจจะมีกันดั้มแล้ว
อือฮึ
แต่ก็อยากได้ อี วา ด้วย
ใช่ครับ
จัดไปเลยสองเครื่องได้เลยนะครับก็เรียกว่าโอ้โหวันนี้ได้ทั้งสามสเปคไปแล้ว
<laughs> ครับ
เมื่อกี้เราก็ได้เห็นสเปคที่พี่เอจัดมาแล้วทั้งสามเซตแล้วก็สำคัญที่สุดคือตัวสุดท้าย
ครับ
อีวาเกเลียน
ฮะ
ใครที่อยากได้อยากโดนก็มากันได้เลย
ครับ
นะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็ต้องรบกวนพี่เอฝากร้านสาขานี้นิดนึงครับพี่
ก็ ตอนนี้เราขยายมาเปิดตรงนี้เพิ่มเติมเพื่อรองรับให้ลูกค้าได้ได้สามารถสัมผัสของจริง
ครับ ครับพี่
นะฮะว่า ของจริงรูปร่างหน้าตารูปรสกลิ่นเสียงเป็นยังไง
รูปรถกลิ่นเสียง
นะฮะ
คือต้องบอกว่าเราเอามาจิ้มเล่นได้เลย
คือ ได้เลย
คือผมบาง
ลองลองได้หมด
บางทีผมไป บางร้านเนาะคือเขามีเครื่องก็จริงแต่ว่าเราก็ได้แค่กดกดจิ้มจิ้มเข้าไปใช้อะไรไม่ได้
ครับ ครับ
ที่นี่คือ
เข้าได้หมดเลยฮะท่องเล่นอินเทอร์เน็ตหรือจะ test จะอะไรทำได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ อย่างบางทีสินค้าบางทีมีพวกซอฟต์วงซอฟต์แวร์ปรับไฟก็มาลองปรับได้ใช่ไหมครับพี่โอ้โห
ได้หมดครับได้หมดครับ
ดีมากเลย
ครับผม
การเดินทางเป็นไงบ้างครับพี่ที่นี่
การเดินทางสะดวกฮะเส้นพระรามห้านครอินทร์นะฮะ
อืม
อยู่ตรงทางเข้าวัดสิงห์เลี้ยวขวามานิดนึง
เลอะก่อนถึงอนุบาลเด่นล่า
ใช่ครับ
อ๋อจริงๆดีมากครับเพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆเลยไปนิดนึงตรงวงเวียนนี่เองครับพี่
อ๋อ ที่จอดรถสะดวกสบายนะฮะบิ๊กไม่มีปัญหาเลย
โอ้โห
นะฮะบริษัทเราเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่ง
ครับ
นะฮะถึงประมาณหกโมงครึ่ง
อืม
ผมผมต้องดูอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะฮะวันอาทิตย์ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะ เปิดหรือเปล่าอันนี้อยู่อยู่ในการพิจารณาอยู่
อ๋อ ครับพี่
ครับผม
ใครที่สนใจก็แวะเวียนกันมาได้
ครับผม
ร้านใหม่อลังการงานสร้างมากกับ
ครับ
Compute and More นะครับ
นะฮะ แล้วก็การสั่งซื้อเหมือนเดิมนะฮะในหน้าเว็บไซต์ inbox Facebook ทุกอย่าง ทำทุกอย่างได้เหมือนเหมือนเดิมแต่จะดีกว่าเดิมด้วยตรงที่ว่าตอนนี้เราสามารถระบุได้ ว่าเราจะส่งที่พาราเดียม
ครับ
หรือเราจะส่งที่สาขาพระรามห้าสำนักงานใหญ่
อืม
ได้หมดเลือกวันเวลาได้เลย
โอ้โหผ่านเว็บไซต์
ในเว็บไซต์ใช่ครับทางเว็บไซต์ได้เลย
เรียกว่าสะดวกมากมีทางเลือกให้ผู้ใช้หลากหลายรูปแบบเลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะครับที่สละเวลามา
ครับ ครับ
และที่สำคัญเนี่ยสามสเปคที่จัดมาเนี่ยผมชอบมากเลยนะพี่
ครับ
สเปคดีแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยราคาก็เหมาะสมตามแต่ผู้ใช้เลย
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่เรียกว่าเดินทางมาอย่างยาวนานเนาะ
ครับ
จากพันทิปยี่สิบปีถึงไหมพี่
เกิน
เกินเหรอพี่
ผมเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
สองห้าสามแปดก็น่าจะประมาณเกือบเกือบยี่สิบกว่าเกือบเกือบ
ยี่สิบเจ็ด
เกือบสามสิบยี่สิบเจ็ดปีโอ้โห
ครับผม
มาถึงตรงนี้ก็จากพันทิปมาพาราเดียมแล้วก็ขยายเพิ่มเติมมาด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ตรงนี้ก็ถือว่าโอ้โหมาอย่างยาวไกลแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็น โตมากับหลายๆคนเลยเนาะ
ใช่ฮะในวงการในวงการครับ
โตกันมากับหลายๆคน ใช่วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ใครที่สนใจก็แวะมาเดินดูกันได้นะครับมาพูดคุยปรึกษาด้วยไม่ซื้อไม่เป็นไรมาคุยได้
ใช่ครับใช่ครับมาปรึกษามาอะไรได้ไม่มีปัญหาเลย
ได้ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Compute and More สำนักงานใหญ่วันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่เออีกครั้งนะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ครับผม ครับ